อยากให้พี่เขา
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยได้
อันนั้นแน่เหมือนตาที่แล้วอ่ะ
เออ
เออเขาระวัง
เออเออ ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยเขาจะเล่นจั่วแล้วเนี่ย
เรียบร้อยเลยกันเฮ้ยสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมวางได้สี่เหลี่ยม
เขาเล่นจั่วแล้วเนี่ย แป๊บนึง โอ้โห
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมวางข้างบนอะ
อันนี้คือชิงแล้วใช่ไหมใคร
ไม่เลย
เมื่อกี้ใครแพ้เอามานี่
เราเราชนะ
โอเค
นี่วางนี้เลยปะ
ได้
ถ้าแพ้หนึ่งนี่จบเลยนะ
ขอขออีกสิบขออีกสิบเกมได้ไหมคะ
อันนี้วางไม่ได้เหรอพี่ เออได้ได้ได้พี่ได้
เรียบร้อย
เฮ้ย
นี่เขาเริ่มซีนแล้ว
พี่พี่เอานั่นแหละเอามือโดนไปเลยนะเดี๋ยวเลย
โอ้โหเขาเล่นจั่วเลย
ลุ้นสุดฤทธิ์
โอ้โห
เราชนะเราไม่ชนะต้องพึ่งคุณใสแล้วล่ะ
โอ้โห อ่ะซื้อหัว
คุณใสคุณใส
ได้ดิ
ได้ได้
ใจเย็นเด้อ
ฮัลโหล
ไอ้
แปรบ
บอกว่า
เออเออเอาดิเอาดิ
มันเอียงไปฝั่งนี้แล้ว
เติมขอร้อง
นี่ขอ
พูดหวานๆก่อนเดี๋ยวจะยอมแพ้
โอ้ครับครับครับขอให้ลวกขอให้ลวก
อะไรนะคะ
พูดเพราะๆก่อนเดี๋ยวจะยอมแพ้
พี่คะ
พี่
พี่คะ
โอ้โห
พี่พี่คนสวย
โอ้โห
ไหวกายไหว
โอ้ยโอ้ยแล้วไหนไหนไหนเออ
โอ้ย
พี่ขอชนะได้ไหมคะ
ไม่ได้สี่เหลี่ยมไหมพี่สี่เหลี่ยมไหม
ไม่ได้
สี่เหลี่ยมมันวางง่ายกว่า
ตรงสองช่อง
อ่า
เฮ้ย
พี่วางตรงทางขวางมันลอยที่มันอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันร่วงว่ะ
ระวังโดนโต๊ะนะ
เอาไหนดีวะ
เอ่อเราเล่นวันนี้นะคะ
ครับครับกำลังครับ
อันนี้ปะเอ้ยได้เหรอ
ได้ได้
ไกลสู้ๆ
เฮ้ย
พี่กายไม่เอาเรื่องเมื่อกี้เนี่ย
ผมใจแข็งพอครับ ผมใจแข็งพอ
เออเออ
ผมใจแข็งพอ
เออ เอาสิอ่ะอ่ะ
โอ้ยกายกายไอ้จั่วจั่วแล้ว
เรียบร้อยเอ้ยไม่
เขาไม่ยอมแพ้โชคชะตา
เดี๋ยวก็หวังว่ามันจะเอ็นไปฝั่งนู้น
ไม่ไม่ได้อันนี้แล้วเราเอง
ไม่เอาเขาเล่นจั่วแล้ว
เขาจะวางตรงเหลืองๆเขาจะวางตรงเหลืองๆนั่นน่ะเว้ย
โอ้โห
สั่นมาก
กินมั้งหน้านะ
มามามา
เอ้ยมึงเท่นะ